เบิ่งแน่พี่น้องพี่น้อง โพดโพบ่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประธานการแก่นจงอ่างพร่างสอดแจ้งค่ะ อยู่บ้านพักบ่มีเวียกบ่มีงานเอียงค่ะ ผู้เฒ่ายังมาเก็บเห็ดเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ พุ่น มุมมุยมุมไม้อยู่พุ่นอยู่ในป่ามุมมุยมุมไม้อยู่พุ่น คันบ่พ่อเห็ดจักดอกมื้อนี้นี่จ้าง เจ้าก็บ่ได้ขี่รถเมื่อน้ำข่อยเด้อไฟทองยองใยปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัดขจัดทุกข์หมดโศกโรคภัยไข้เจ็บเอ้ยคุณแม่ รับรองว่าเจ้าบ่ได้เมื่อคักๆเจ้าได้ย่างคักๆบ่ได้ขี่รถเมื่อคักๆตัวคักตัวแน่อ้าวว้ายพี่น้องเห็ดเผิงขาว
พ่อเหรอเนี่ยล่ะ
<laughs> นี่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 
แสดงว่าแม่จะได้ขี่รถอยู่สนะวะ
เนี่ยโอ้ย
ใส่เฮ็ดหยัง
มาดอกงามแท้
โอ้ยเฮ็ดเถิงเขา
เด้ อืม
พ่อจะมูเนี่ยเนาะ
เอออีก อีกจักสิบดอกพ่อแกงว่ะ
เออ ลูก
นี่
เออกินได้แกงแซ่บเอาโลด
เห็ดหาดพี่น้อง
แมน อุ้ยดอกงามพร้อมนั่นน่ะ
เห็ดหยังหั่นแม่
ครับเฮ็ดดิน
เห็ดดิน เออดอกงามเนาะ
เออเพื่อสองดอกแต่สิยังมีกำลังใจหาเนี่ยเนาะ
เออ มันสิมีอยู่ดอกมันสิมีอีกอยู่ มึงทับผ้าเถาพอมาหาเห็ดพี่น้อง
พี่น้องนั่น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  นั่นแต่สิมีกำลังใจในการหาอยู่เด้อค่ะ
ใส่ใส่เอามือจะออกเบิ่งดู
ได้ไป
ได้แล้ว
เออ คุณน่ะ
มาปลาอยู่ค่าค่ะพี่น้องนี่เห็ดอยู่ค่า นี่ เห็ดนี่ก็กินได้เด้ค่ะ แต่ว่ามันสิแห้งแล้วดอกนี่